จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเหล่าอเวนเจอร์ถูกวาร์ปมาลงที่เมืองจีน พวกเขาถูกบังคับใช้เป็นทาสเพื่อแลกกับข้าวปลาอาหารกับการถล่มเมืองศัตรู และพิชิตแผ่นดินจีนให้เป็นหนึ่ง แต่ทว่าที่นี่จะไม่เหมือนสงครามกับธานอส เพราะพวกเขาต้องต่อกรกับผู้กล้าเทียมฟ้าซุนหงอคง เรื่องราวจะออกมาเป็นยังไง บานตะไทยขนาดไหน uza14 สตูดิโอก็ขอเสนอ สปอยหนังโคตรโม้ในภาพยนตร์เรื่อง Soccer Killer อเวนเจอร์มาเตะบอลกับไซอิ๋วก่อนจะไปฟังสปอยเรื่องนี้ ขอบอกไว้ก่อนว่ามันสนุกจนแทบจะหยุดฟังไม่ได้ อย่าหาว่าไม่เตือน คำเตือน คลิปสปอยนี้อาจมีวาจากวนทีนและดูดสมอง ซึ่งจะมีเนื้อหาบางส่วนที่ไม่เหมือนในภาพยนตร์ ผู้ฟังท่านไหนอยากจะเอาสาระเต็มๆ ขอแนะนำให้ไปเปิดหนังดูจะดีกว่านะครับ นานมาแล้วในเมืองจีนแผ่นดินใหญ่ ได้เกิดศึกสงครามล้อมประเทศจากชาวเผ่าเถื่อนที่มีชื่อว่าพวกคาน พวกมันจู่โจมหัวเมืองต่างๆของเมืองจีน จนกระทั่งมาถึงเมืองอี้เหล่าทหารนับหมื่นได้ออกไปรวมตัวกัน เพื่อป้องกันเมืองจากผู้รุกราน โดยที่ไม่รู้ว่าศัตรูของพวกเขานั้นไม่ใช่คนธรรมดา แต่ว่าเป็นพวกอเวนเจอร์ที่หลงมิติมาซะอย่างนั้นหาอะไรนะ ใช่แล้วพวกมันเปิดศึกด้วยการให้เดอะฮักเข้ามาใช้ท่าสแมัชทุบพื้นดินจนแหกเป็นเสี่ยงๆก่อนจะส่งปีเตอร์ปาร์เกอร์เข้ามายิงใยสไปเดอร์แมนจับตรึงพวกทหารเป็นก้อนๆและสั่งให้ฮิวแมนทัชมนุษย์เพลิงจากแฟนตาสติกโฟร์เผาพวกเขาอย่างเลือดเย็น ตามมาด้วยพ่อหนุ่มสุดเหี้ยมอย่างโลแกนวูล์ฟเวอรีนกรงเล็บพิฆาตปาดเอาโล่ป้องกันของพวกทหารจีนจนพังทลายแง่ละมันจะไปสู้เหล็กอะดาเมนเทียมได้ยังไง คอมโบต่อไปก็ถึงคิวของพวก X-Men เริ่มจากซูซี่สตอมมนุษย์กลายพันธุ์ผู้สามารถสั่งพายุได้ดังใจนึกเธอพัดพวกทหารจีนขี้โม้กระเด็นกันเป็นผักบุ้งลอยฟ้า ก่อนจะส่งต่อให้ไซคลอปยิงเลเซอร์ออกจากตา เผาพวกเขาให้เป็นกุ้งยิง เอ้ยกุ้งย่าง โอ้โห นี่พวกมึงขนกันมาทั้งมาเวลเลยยังไงวะเนี่ย ยังนี่ยังไม่หมดนะ เพราะยังมีสตีฟโรเจอร์กัปตันอเมริกาคนดังกับตูดของเขาที่พุ่งเข้ามาเหมาด้วยการตีลังกาหลายตลบ ไม่กลัวมึนหรือยังไงเนี่ยกัปตัน และทันใดนั้นเขาก็ปาโล่เหล็กของเขาจัดการพวกทหารจนแตกทัพโมเบียสที่อยู่ที่นั่นก็ไม่รอช้า รีบตะโกนว่า It's Mobius time เข้าไปกัดคอ ดูดเลือดพวกทหารจนแห้งแกงแดงก่อนจะส่งต่อบทนี้ให้มหาเทพแห่งดินแดนแอสการ์ดมหาบุรุษสุดหล่อพระเทพทอนั่นเอง เขาจัดการชาร์จพลังสายฟ้า และฟาดลงพื้นดังปังทำลายพวกทหารจีนจนเรียบ และคราวนี้ก็ไม่เหลือทหารสักคนให้ปกป้องเมืองเพราะหัวหน้าของเผ่าคานได้ปรากฏออกมาแล้ว เขาก็คือแม่ทัพลีโอแอนิดัสมหาขุนศึกชาติทมิฬ หลายวันต่อมาข่าวการล่มสลายของเมืองอี้ได้รู้มาถึงหูของฮ่องเต้ ที่ตอนนี้ยังเป็นหนุ่มน้อยไร้ความสามารถในการป้องกันเมือง แม่ทัพลีโอแอนิดัสได้ยื่นข้อเสนอว่าจะไม่ตีเมืองของเขา ถ้าหากยกน้องสาวให้แต่งงานเพื่อสานสัมพันธ์ของสองแผ่นดินทว่าหากไม่ยินยอม ชาวเผ่าคานก็มีวิธีของเขาที่จะประกาศศึกนั่นก็คือการเล่นฟุตบอล แต่ว่าฮ่องเต้ก็ไม่รู้ว่าฟุตบอลนี่มันคืออะไร เขาจึงถูกชักนำจากเสนาธิการชั่วที่รับสินบนจากฝ่ายขานเขามีชื่อว่าเสนาธิการชินและน้องสาวของฮ่องเต้จะไม่ยอมที่จะแต่งงานกับพวกชั่วช้าเธอกับคนรับใช้อีก2คนจึงได้หนีออกจากวังเพื่อค้นหาจอมยุทธในตำนานทั้ง8ที่กบดานอยู่ในวัดเศร้าจังแต่ในระหว่างการเดินทางอย่างสุดเท่เจ้าหญิงก็ได้ถูกขัดขวางจากจอมยุทธฝั่งมารที่มายืนเผชิญหน้ากันซึ่งหน้าและเธอก็สังเกตดูรู้แล้วว่าแม้แต่ลมก็ไม่เป็นใจพวกเราเป็นแค่สาวชาววังจะให้มาประมือกับจอมยุทธฝ่ายมารขั้นเทพเช่นนี้คงไม่ไหวข้าว่าเรารีบไสหัวไปเถอะช่างโชคดีแล้วที่พวกเธอไม่ได้ต่อกรกับจอมยุทธก่อนล่างสุดยอดจาก Hunter x Hunter จึงทำให้ทรงผมของเขาในวันนี้กลายเป็นไม้สอยมะม่วงไปซะงั้นทางด้านเหล่าจอมยุทธพิชิตพิภพเองก็ไม่ได้อยู่ณที่วัดเศร้าจังอีกแล้วเพราะดันไปฝึกวิชาจนเผลอทำวัดพังกันหมดคราวนี้เหล่าคณะอาจารย์เลยไม่มีที่อยู่อาศัยและซุกหัวนอนพวกเขาทั้งหมดต้องใช้วิชาที่ร่ำเรียนมาทำงานประทังชีวิตโดยการเป็นพ่อครัวเริ่มจากมือกระบี่ฟ้าดินที่มีวิชามีดบินขั้นเทพเขาสามารถหั่นแตงกวาและแตงโมไปพร้อมๆกันเห็นแบบนี้แล้วทุกคนไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมเหล่าเชฟถึงโดนแย่งงานท่านคนนี้มีชื่อว่าหวาเคิงส่วนอีกคนหนึ่งเป็นปรมาจารย์หมัดไทเก๊กผู้ปั้นแป้งที่เหนียวนุ่มจนผู้ได้ลิ้มลองต้องบอกว่ามันนิ่มนุ่มจนติดเหงือกไปหลายวัน
ไอสัตว์ลำบากต้องหาไม้แคะอีก
ท่านคนนี้มีชื่อว่าอาจารย์ซันเฟิงส่วนท่านต่อไปคือท่านโขงต้งผู้สำเร็จวิชาหมัดเหล็กและกายาและข้างทองที่ทำงานขุดแร่ในเหมืองแต่ว่าวันนี้ดูท่าจะซวยแล้วเพราะเฮียแกดันเผลอไปทุบแก้วมรกตจนมันพังพินาศไปซะหมดอายาตกงานแน่แต่ก่อนที่ทุกอย่างจะเลวร้ายเพราะผู้คุมนั้นกะจะเอาเรื่องท่านจอมยุทธผู้สำเร็จวิชาตัวเบานามว่าฟงไคผู้ที่รับผิดชอบงานส่งอาหารเดลิเวอรี่ก็เข้ามาอ้อนวอนขอร้องว่าอย่าเอาเรื่องพวกเราเลยนายจ้างที่กำลังโมโหมากจึงโยนเศษเงินให้พวกเขาและกล่าวว่าไม่มีใครต้องการพวกจอมยุทธจากวัดเศร้าจังอีกแล้ว <laughs> แต่ก่อนเป็นเศร้าหลิน พอบัดนี้เป็นเศร้าจัง
ต้องขอเศษตังประทังชีวิต
ในนาทีนั้นปรมาจารย์กังฟูอย่างอาฟู่ก็รับไม่ได้ที่ถูกย้ำเกียรติเขาเข้ามาลงไม้ลงมือกับนายจ้างจนลอยละลิ้ว แบบนี้ก็ตกงานกันทั้งชุดสิวะแง่ละว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆปรมาจารย์ทั้ง8จึงมานั่งคอตกอยู่ณที่ร้านซาลาเปาเอ๊ะว่าแต่กูลืมใครไปคนหนึ่งวะเนี่ยอ๋อแม่ชีผู้ทำงานซักรีดในร้านก็ถูกไล่ออกตามพวกนี้มาเหมือนกันนั่นแหละไม่มีอะไรมากพอเป็นอย่างนั้นทุกคนต้องหางานใหม่แต่ถ้าท่านผู้ฟังนับดูดีๆทำไมมันมีแค่7คนวะเพราะอีกคนหนึ่งเนี่ยยังมาไม่ถึงท่านคนนี้คือหลวงจีนแปะเจ้าอาวาสของวัดเศร้าจังนั่นเองผู้สำเร็จวิชาผิวไหวดั่งสายน้ำก็รีบเข้ามาแจ้งข่าวว่าได้รับงานว่าจ้างจากเสนาชินให้พวกเราเนี่ยไปเตะบอลหา เตะบอลคืออะไรวะใช่ตอนข้าได้ยินก็ทำหน้าเหมือนพวกท่านนั่นแหละใครจะไปสนเล่าว่าบอลคืออะไรรู้แต่ว่ามันมีรางวัลให้สำหรับผู้ชนะในทีแรกเหล่าจอมยุทธทั้ง8ไม่อยากร่วมมือกับเสนาธิการชินเพราะเขาเป็นนักการเมืองชั่วคอยเป่าหูฮ่องเต้ให้หลงผิดตลอดแต่ว่าตอนนี้ต้องกินต้องใช้อะไรก็เอาไว้ก่อนละกันทันใดนั้นเหล่าจอมยุทธก็รีบจากไป โดยไม่รู้ว่าข้างๆพวกเขาเนี่ยได้มีสองจอมยุทธแอบฟังแผนการอยู่สองคนนี้มาจากสำนักเหมาซานที่เป็นตำนานแต่ชะตากรรมก็ไม่มีกินไม่มีใช้เช่นกันสองจอมยุทธผู้มีนามว่ากรเหมากับแม่สาวน้อยสุดน่ารักอาหลิงหลิงเลยคิดวางแผนที่จะหาเงินจากวิธีนี้ด้วยแต่ทว่าในคืนนั้นเหล่าจอมยุทธทั้ง8ที่ยังไม่เชื่อใจเสนาธิการชินจึงแอบบุกเข้าไปดังห้องของเขาด้วยการแต่งตัวเป็นแปดนินจาและใช้วิชาลับโอ้โหโอ้โหเฮเข้าไปค้นห้องเพื่อขโมยเงินเพื่อหาหลักฐานโดยไม่รู้ว่าที่นี่เป็นแผนซ้อนแผนขององค์หญิงที่ได้ล่อให้เหล่าจอมยุทธมาติดกับจากการที่พวกท่านเกือบจะเป็นขอทานกันอยู่แล้วแต่ทว่าคราวนี้ได้มีพวกไม่ได้รับเชิญอย่างไอ้เจ้ากรเหมาก็แอบเนียนมากับพวกเขาด้วยองค์หญิงได้ยื่นข้อเสนอให้ลงแข่งในฐานะฮ่องเต้เพื่อป้องกันเมืองจากพวกเผ่าคานขับไล่กษัตริย์จอมทัพลีโออาดิดัสออกไปจากประเทศพวกท่านจะว่าอย่างไงได้ทั้งค่าจ้างหน้าตาและยังช่วยเหลือประเทศด้วยนะจอมยุทธทั้ง8คนจึงตกลงยกเว้นแต่เจ้ากรเหมาที่ตกหลุมรักองค์หญิงตั้งแต่แรกเห็นเขายอมพีกายและพีใจให้กับการแข่งขันครั้งนี้ทว่าองค์หญิงสุดสวยนั้นมิได้ชอบผู้ชายต่ำต้อยเลยจัดการแจกส้นตีนไปหนึ่งดอกซึ่งแทนที่มันจะสำนึกมันกลับบอกเจ้าหญิงว่าผู้หญิงที่กล้าทำร้ายผู้ชายและตบตีเขาว่ากันว่าในอนาคตจะได้เป็นผัวเมียกันและเช้าวันใหม่ก็มาถึงการฝึกปรือเหล่าจอมยุทธให้รู้วิธีเตะบอลเป็นเรื่องที่สำคัญยิ่งพวกเขาถูกเกณฑ์ไปแข่งกับชนกลุ่มน้อยที่คอยปล้นสะดมผู้ใดชนะจะได้รับเงินรางวัลทั้งสองฝ่ายแข่งขันกันอย่างดุเดือดจากกฎของฟุตบอลที่ง่ายๆทีมใดนำลูกบอลเหล็กลงห่วงได้ก่อนจะเป็นผู้ชนะโอ้โหใครเห็นก็ว่าง่ายและคิดว่าชัยชนะจะตกเป็นของพวกจอมยุทธเพราะว่าพวกเขาเนี่ยมีวิชาที่สามารถโยกย้ายส่ายสะโพกอีกทั้งยังเหาะเหินเดินอากาศไม่มีทางเลยที่ชนกลุ่มน้อยนั้นจะสู้ได้พวกเขาขอร้องแม่ชีว่าอย่าชูดบอลลงห่วงเลยนะขอรับถ้าท่านทำเช่นนั้นลูกข้าและญาติพี่น้องปู่ย่าตายายและคนทั้งหมู่บ้านจะพากันตายห่ากันหมดเพราะว่าไม่มีแดกนี่มึงท่องมาได้ไงวะเนี่ยจึงทำให้แม่ชีเนี่ยรู้สึกสงสารโดยไม่รู้ว่านี่เป็นแผนการของชนกลุ่มน้อยที่ทำทุกอย่างเพื่อชัยชนะพวกเขาได้เอายาพิษทิ่มไปที่มือของแม่ชีและใช้ระเบิดควันหลบหนีออกไปจากการแข่งทว่าในระหว่างนั้นพวกเขากลับเจอองค์หญิงจึงเกิดเปลี่ยนแผนขึ้นพวกเราจับองค์หญิงไปเป็นตัวประกันเพื่อให้ฮ่องเต้นั้นมาจ่ายค่าไถ่แต่มันคงไม่ง่ายนักเพราะองค์หญิงมีผู้พิทักษ์อย่างเจ้ากรเหมามาใช้วิชากังฟูเข้าต่อสู้และรับความเสียหายแทนเธอ เลือดกระฉูดไม่เป็นไรองค์หญิงแค่แผลถลอกนะขอรับ
เฮ้ยก็เจอนี่
อันนี้ก็ไม่เจ็บไม่ต้องห่วงองค์หญิงการต่อสู้กันย่อมมีเลือดออกเป็นธรรมดาไม่กี่นาทีต่อมาพี่แกดันสลบเหมือดเพราะเสียเลือดมากสุดท้ายโดนจับไปทั้งสองคนไอ้ยะมึงนี่ลูกผู้ชายตัวจริงกระทิงดุจัดๆทางด้านองค์หญิงที่ติดคุกอยู่ด้วยก็ไม่ชอบหน้าไอ้เจ้ากรเหมาเอาซะเลยเพราะแม่งกาวจัดๆมีแต่ลมปากและไม่มีกลิ่นกรเหมาได้แอบได้ยินก็สัญญาว่าข้าจะพาท่านออกไปจากที่นี่เองทันใดนั้นเขาจึงอาสาออกไปทำประโยชน์ให้หมู่บ้านด้วยการสอนวิชาจากสำนักให้กับเด็กๆไม่ว่าจะเป็นวิชาวาดรูปและหาขนมหายากอย่างป๊อกโกแลตให้พวกเธอกินหรือแม้แต่สอนการทำตุ๊กตายางให้กับชายขี้เหงาในหมู่บ้านเฮ้ยข้า import มาจากเมืองญี่ปุ่นเลยนะแต่ด้วยเหตุการณ์นี้ก็ทำให้เหล่ามนุษย์เมียไม่พอใจ เพราะเขาส่วนมากดันไปใช้เวลากับตุ๊กตายางแทนเฮ้ยถ้าเรื่องนี้ท่านเป็นทุกข์แล้วก็องค์หญิงสามารถช่วยท่านได้เจ้ากรเหมาจึงให้องค์หญิงเนี่ยมาใช้วิชายั่วผู้ชายอย่างที่สาวชาว TikTok เขาทำกันอาซือเจ๊เห็นอย่างนั้นก็ถึงกับปล่อยร้องไห้โฮ <laughs> กูแก่แล้วไม่ใช่กูไปทำอย่างนั้นได้ยังไงและเมื่อเหล่าชาวบ้านนั้นจากไปองค์หญิงก็เข้ามาต่อว่าไอ้เจ้ากรเหมาว่าเจ้าให้ข้าทำอะไรเนี่ยอายที่สุดเลยรู้มะเขาเลยเล่าให้องค์หญิงฟังว่าเราจะต้องซื้อใจพวกชาวบ้านว่าแต่นี่ท่านห่วงข้าแสดงว่าท่านมีใจให้ข้าแล้วล่ะสิทางองค์หญิงเองก็ปฏิเสธว่าจะบ้าเหรอเจ้าเหมาก็หัวเราะชอบใจถ้าท่านไม่เชื่อท่านลองโยนเส้นผมของเราขึ้นไปบนอากาศถ้าเกิดมันคล้องพันกันแล้วก็แสดงว่าพวกเราจะได้กันในภายภาคหน้าองค์หญิงได้ยินอย่างนั้นก็หัวเราะออกมาไร้สาระสัสๆแต่ทว่าพอตกดึกองค์หญิงก็ลองทำดูว่าจริงไหมเธอแอบดึงผมของไอ้เจ้ากรเหมาและผมของเธอโยนขึ้นไปบนฟ้าและพบว่าทั้งสองเส้นนั้นมันค่อยๆลอยมาคล้องกันอย่างแน่นหนากรี๊ดเป็นไปบ่ได้และเมื่ออาเหมารู้สึกตัวขึ้นมาก็พบว่าได้มีชาวบ้านคนหนึ่งมาตามเขาให้ไปช่วยดูเมียหน่อยเพราะตอนนี้เมียของเขาเนี่ยโดนผีเข้าเจ้ากรเหมาก็คิดได้อยู่ในป่าในเขาก็เช่นนี้มีเรื่องพันนี้ก็ไม่แปลกทว่าเมื่อเขาไปพบมนุษย์เมียของเจ้าชาวบ้านก็พบว่า แน่ใจนะว่าเมียของเจ้าไม่ได้เมาแอปอะมนุษย์ผัวนี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอยู่ดีๆนางก็เป็นเช่นนี้แต่ว่าถ้าเจ้าดูดีๆแอปนี้ต้องเป็นเหมยตู้แน่นอนเจ้าชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์คนหนึ่งจึงรีบวิ่งเข้ามาและบอกกับเขาว่าอาการแบบนี้ไม่ใช่ผีเข้าแต่นางอยากโดนต่างหาก <laughs> โดนใจวัยรุ่นเมื่อเสียเพกับพวกชาวบ้านจบก่อนเหมาก็ได้รับข่าวว่าองค์หญิงได้หนีออกไปจากหมู่บ้านแล้วเขาแปลกใจว่าใครเป็นคนปล่อยนางกันพวกชาวบ้านให้คำตอบว่าองค์หญิงเนี่ยได้ติดสินบนเราเป็นทอง10ตำลึงดีกว่าของเก่าเป็นไหนๆเพราะเสนาชินให้แค่5ตำลึงเท่านั้นพวกเราก็เลยปล่อยนางไปโอ้โหเป็นนักเจรจาแล้วไม่บอกตั้งแต่วันแรกที่จับพวกกูเข้ามาจะได้ไปตั้งนานแล้วก่อนหมอไม่รอช้ารีบขอบคุณพวกเขาด้วยการมอบกางเกงในให้เป็นที่ระลึกข้ามีอยู่ตัวเดียวนี่แหละเก็บมันไว้ดีๆนะ ข้าซึ้งใจกับเกงในของท่านแต่ข้าคิดว่ามันคงจะไม่เหมาะเพราะกลัวว่าจะมีสังคังเอาเถอะนะเก็บมันไว้ถ้าเจ้าไม่ใส่ข้าจะเสียใจไปจนวันตายกูรีบไปละจะได้ไปซื้อใหม่สักทีหลายวันต่อมาก่อนเหมาได้ตามองค์หญิงจนมาถึงวังที่ซึ่งศิษย์น้องของเขายังอาหลิงหลิงได้เฝ้ารอจนแทบจะหัวใจแหลกสลายเพราะตัวของเธอเนี่ยได้แอบหลงรักเขามานานแล้วศิษย์พี่ท่านต้องแดกเยอะๆจะได้โตไวๆแต่ทว่านางก็เสียใจมากเมื่อได้รู้ความจริงว่าอากรเหมาได้หลงรักองค์หญิงแบบหัวปักหัวปั๊มเหตุการณ์ขุ่นเคืองนี้จึงไปเตะตาเสนาชินผู้เฝ้าสังเกตการอยู่ห่างๆก็ได้แอบเข้ามาพูดคุยกับอาหลิงหลิงได้บอกว่าตอนนี้กรเหมานั้นได้ถูกองค์หญิงหลอกใช้ซะแล้วช่างน่าสงสารคนยากคนจนอย่างพวกเจ้าซะจริง อด้วยความอยากรู้แม่นางหลิงหลิง จึงถามตาแก่นี่ว่าเรื่องราวมันเป็นมายังไงกันแน่ข้าจะช่วยศิษย์พี่ข้าได้ยังไง เสนาธิการชินจึงได้หลอกวางแผน โดยการเอาสมบัติประจำวัง มอบให้กับนาง เพื่อนำไปเป็นของขวัญให้อาเหมานำไปให้องค์หญิงทว่าเมื่อเขาเปิดมันขึ้นมาฮ่องเต้และเหล่าพลทหารและเสนาธิการชินก็โผล่เข้ามาพอดีพร้อมกับกล่าวว่ามีเรื่องใหญ่แล้ว ได้มีโจรลักขโมยสมบัติประจำวังไป และพวกเขาทั้งหมดก็ประณามว่านี่เป็นฝีมือของสองศิษย์พี่น้องจากสำนักเหมาซาน พวกเขาถูกสั่งจับไปขังคุก อย่าได้ให้เห็นเดือนเห็นตะวันอีก เหตุการณ์เข้าใจผิดนี้ทำให้องค์หญิงใจสลายเพราะคิดว่าสุดท้ายแล้วหนุ่มบ้านนอกก็หวังเพียงแต่เรื่องเงินทอง เธอจึงตัดสินใจที่จะแต่งงานกับแม่ทัพข่านอย่างลีโอแอดิดาสแต่ผู้พี่อย่างฮ่องเต้นั้นไม่ยอมให้น้องสาวต้องสละตัวเองเพื่อบ้านเมือง เขายังคงยืนยันที่จะจัดแข่งฟุตบอล เพราะตอนนี้พวกเรามีเหล่าจอมยุทธเซียนทั้ง 8 มาเป็นผู้แข่งกับพวกข่าน โดยที่ไม่รู้อีกว่าในตอนนี้เสนาธิการชินได้วางแผน เอายาพิษร้ายไปมอมยาพวกจอมยุทธจนพวกเขานั้นไม่สามารถที่จะใช้พลังได้เต็ม 100% ถึงขนาดที่หมอหลวงเข้ามาตรวจดูก็บอกว่าพวกเขาจะใช้พลังต่อสู้ได้เพียงแค่ 2% เท่านั้นทว่าเหล่าจอมยุทธก็ไม่ได้ถอดใจ พวกเขายังคงดึงดันที่จะเข้าแข่งในวันพรุ่งนี้เช้าวันต่อมาในขณะที่เหล่าจอมยุทธทั้ง 8 กำลังดื่มเหล้าเพื่อร่วมสาบานในการเป็นพี่น้องที่เข้าร่วมต่อสู้ตายด้วยกัน ทางฝั่งขององค์หญิงที่เพิ่งอกหักร้องไห้โฮก็รีบจัดขบวนแต่งเพราะไม่อยากให้ใครต้องมาตาย แต่แล้วเธอก็ต้องถูกขัดขวางจากแม่นางอหลิงหลิงที่อยู่ดีๆเธอก็ไปเผลอปลดล็อกวิชากระจก8ด้าน จนทำให้ร่างกายเนี่ยลอยละลิ้วตัวเบาหวิวมาขวางขบวนขององค์หญิงไว้ ก่อนจะกล่าวว่าท่านกำลังเข้าใจผิดไป ทั้งหมดนั่นเป็นแผนของเสนาธิการชั่วชินต่างหาก
ว่าแต่นี่ป้าทำอะไรอยู่เนี่ย ข้ากำลังสงสัยว่าเจ้าใช้สลิงเหาะมาหรือเปล่า
ทางด้านเหตุการณ์ณที่ลานประลองในวัง กลุ่มของเหล่าอเวนเจอร์ก็ได้บุกเข้ามาแล้ว พวกเขาพร้อมที่จะเตะบอลและสู้รบกับใครก็ตามที่บังอาจมาขวางการรวมพลของอเวนเจอร์ ทันใดนั้นเสียงกลองก็ดังกระหึ่มฮักเป็นคนแรกที่พุ่งเข้ามาอัดลูกฟุตบอลเหล็กหนามจนเจ้าอาวาสวัดเศร้าจางเอาไม่อยู่กระอักเลือดนี่เทียบตายเลยทีเดียว ไม่รอช้าพวกอเวนเจอร์ได้เข้าต่อสู้แบบ assemble ด้วยการส่งลูกบอลไปข้างหน้า และให้ยักษ์เขียวอย่างฮักคอยอารักขาจัดการผู้มาขวางจนจมดิน ด้านวูล์ฟเวอรีนนั้นเข้าไปต่อสู้กับมือกระบี่ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในใต้หล้า แต่ก็ไม่สามารถที่จะต่อต้านเหล็กอะดาเมนเทียมของวูล์ฟเวอรีนได้ แถมเจ้ามนุษย์แมงมุมอย่างปีเตอร์ปาร์เกอร์สไปเดอร์แมนก็ใช้ใยอันเหนียวหนึบลากคอพวกเขาออกมาจากสนาม เป็นตัวป่วนที่คอยจัดการ พวกจอมยุทธที่คอยประสานพลังสู้กับฮิวแมนทอชก่อนจะปล่อยให้ฮีโร่คนอื่นๆ เข้าต่อกรในแบบฉบับของเขา ดูเจ้าโมเบียสก่อนเลือดร้อนเพราะไม่เคยลิ้มลองเลือดของจอมยุทธมาเลยสักครั้งเหล่าผู้มีฝีมือจากแผ่นดินจีน ได้ถูกโจมตีจนเกือบตายไปหลายราย ถ้าไม่ใช่เพราะว่ากรเหมาที่ถูกปล่อยตัวมาจากองค์หญิงได้เข้ามาช่วยเหลือพวกเขาด้วยเคล็ดวิชาจากสำนักเหมาซานเปลี่ยนถ่ายเลือดให้กับมือกระบี่โดยการใช้หลอดดูดจึงรู้ว่าเลือดของเขามีพิษต้องรีบถ่ายเลือดไม่อย่างนั้นไม่รอดทันใดนั้นกรเหมาได้คว้าเอามือของสาวใช้และมาปาดข้อมือเธอก่อนจะชิมเลือดและบอกว่า เลือดของเจ้าเข้ากับเขาไม่ได้
อ้าวไอ้เจี้ยแล้วปาดแขนกูฟรี
แต่สุดท้ายเขาก็ไล่ปาดข้อมือของสาวใช้จนเจอเลือดที่ใช่และมือกระบี่ก็รอดชีวิตมาด้วยประการฉะนี้แลแต่ทางด้านการศึกนั้นก็ดูท่าว่าจะไม่ดีเพราะตอนนี้ไม่เหลือจอมยุทธให้ปกป้องประตูฝ่ายเมืองจีนแล้วแม่ทัพข่านอย่างท่านลีโออานิดัสก็บอกว่ายอมแพ้และยกเมืองให้ข้าเสียเถอะท่านฮ่องเต้ท่านไม่มีทางสู้เหล่าอเวนเจอร์ของข้าได้ขนาดธานอสยังหัวหลุดออกจากบ่านับประสาอะไรกับพวกท่านแต่ขณะนั้นได้มีขุนนางและนายทหารคนหนึ่งได้อาสาเข้ามาเพื่อปกป้องประตูของฝ่ายเมืองจีนเพื่อไม่ให้เหล่าอเวนเจอร์ชูดเข้ากรงแต่สุดท้ายก็ถูกอัดจนเละอยู่ดีเพราะลูกเตะของเดอะฮักนั้นช่างรุนแรงและทรงพลังอย่างมากนายทหารที่อยากจะลองของจึงได้มาใช้วิชาอุลตร้าแมนยิงลำแสงพิฆาตไอสัตว์เอ้ยมีได้ของเก๊และดูเหมือนว่าจะไร้คู่ต่อกรกับพวกอเวนเจอร์พวกชาวบ้านที่ทนดูไม่ไหวจึงวิ่งมารวมตัวกันเพื่อสร้างกำแพงมนุษย์ไม่ให้เหล่าอเวนเจอร์นั้นสามารถยิงประตูของฝ่ายจีนได้เดอะฮักจึงจัดลูกนิ่งให้อย่างงามๆแบบระเบิดระเบ้อบานตะไทยซะด้วย
โอ้โห ไม่น่าคิดสั้นเลย เฮ้ย สวัสดีท่านฮ่องเต้
พวกชาวบ้านที่กระเด็นกระดอนต่างลวกลงมาเป็นผักปลาคราวนี้จะมีใครกล้าขวางขบวนการอเวนเจอร์อีกละแต่แล้วเด็กน้อยผู้หนึ่งก็ได้เดินกระเพกกระเพกมาขวางประตูไว้และกล่าวว่า
ยังเหลือค้าอยู่ตะติ้งตอง
เจ้ามนุษย์เขียวฮักจึงจัดลูกนิ่งให้เธออีกครั้งแต่ทว่ากว่าที่บอลจะไปสัมผัสกับเธอผู้ยิ่งใหญ่เทียมฟ้าก็เข้ามาขวางไว้ซะก่อนเฮ้ยไม่ต้องถามนะว่ามาไงอะไรก็เป็นไปได้แล้วตอนเนี้ยเฮ้ยซุนหงอคงแต่เขาไม่ได้มาเพียงลำพังเพราะซุนหงอคงได้อัญเชิญวิญญาณมหาเทพจากไซอิ๋วและเป่าบุญจิ้นขนกันมาทั้งขโยงซึ่งร่างเหล่านี้เป็นร่างทรงของพวกจอมยุทธที่กรเหมานั้นได้ใช้พลังของกระจกแปดด้านอัญเชิญวิญญาณพวกเขามาประทับต่อไปนี้คือศึกตัดสินระหว่างพวกอเวนเจอร์ปะทะเป่าบุญจิ้นและไซอิ๋วจนเมื่อระฆังลั่นการรบฝั่งยุทธภพเทพของชาวจีนก็ได้รวมพลังกันจนเกิดเป็นร่างของยูไลสีทองที่มีฝ่ามือป้องกันลูกบอลทุกชนิดในขณะที่เหล่าอเวนเจอร์ก็พยายามอย่างสุดความสามารถที่จะทำลายกำแพงฝ่ามือนั้นแต่ก็ไม่อาจที่จะฝ่ามันไปได้เลยเอ้าให้ยิงอีกทีเฮ้ยมันท้าว่ะจัดแม่งแม้แต่ทอก็ไม่อาจที่จะใช้ค้อนมาโยเนียของเขาหวดผ่านมันไปได้ เอ้าให้ยิงอีกทีเฮ้ยไอ้นี่มันเป็นแมนดี้หรือไงวะกัปตันอเมริกาสตีฟโรเจอร์จึงสั่งให้เหล่าอเวนเจอร์รวมพลังด่าหน้าเตะสายแม่งเลยแต่ก็ไม่มีลูกไหนที่จะฝ่าฝ่ามือยูไลไปได้คราวนี้ท่านเทพยูไลจึงคืนให้อย่างสาสมด้วยลูกบอลสีทองฝังระเบิดกันจุใจไปเลย
จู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 
บุ้มบุ้มบุ้มพวกอเวนเจอร์ต่างแตกกระเจิงไปพร้อมกับลูกบอลที่ทะลุประตูของฝ่ายข่านเลยทำให้พวกเขานั้นกลายเป็นฝ่ายพ่ายแพ้แต่ด้วยนิสัยที่ไม่เคยยอมมาก่อนพวกข่านจึงสั่งให้อเวนเจอร์เข้ายึดเมืองโดยการใช้กำลังมันซะเลยซุนหงอคงที่อยู่ในร่างกรเหมา ก็ไม่เกรงกลัว แถมยังได้เรียกใช้เหล่าคอนเสิร์ตนางฟ้ามาจัดแสดงอยู่บนสวรรค์อีกด้วย โอ้ มีกองเชียร์ด้วยเหรอด้วยพลังของขาขาวและส่วนเว้าโค้งของสาวหมวย ก็ทำให้เหล่าจอมยุทธที่อยู่ในร่างเซียน เข้าปราบปรามพวกอเวนเจอร์จนหายซ่า แถมนั่นยังไม่พอ เมื่อเหล่าเทพยาดาสาวๆที่อยู่บนสวรรค์ได้กลายร่างเป็นมังกรสีทองและเปิดประตูมิติยักษาพาข้ามจักรวาล ดูดพวกเหล่าอเวนเจอร์ขึ้นไปบนฟ้าเพื่อส่งพวกมันกลับไปหามาเวลผู้เป็นเจ้าของ ยกเว้นแต่สไปเดอร์แมนที่ดันไปโผล่โซนี่ซะงั้น มันจึงเป็นเหตุการณ์ที่สไปเดอร์แมนยังไม่ได้กลับไปอยู่กับเพื่อนๆก็เพราะถูกดูดมาคนละจักรวาลนี่แหละทว่าเหตุการณ์ความสงบสุขนั้นเหมือนจะจบลง เพราะเมื่อเหล่าข่านยอมแพ้ต่างก็วิ่งหนีเพราะไม่มียอดฝีมือจากเหล่าอเวนเจอร์ไว้คุ้มครอง เสนาชินจึงจับเอาฮ่องเต้เป็นตัวประกัน และกล่าวว่าจะยึดอำนาจก่อนจะใช้มีดแทงไปที่ท้องขององค์ฮ่องเต้ทว่ามีดเล่มนั้นมันทำมาจากเมืองจีน เป็นมีดเก๋หรือมีดสปริงไปซะอย่างนั้นเพราะถูกแม่นางหลิงหลิงแอบเปลี่ยนไปตอนไหนก็ไม่รู้ เธอจึงรีบกระโจนเข้ามา และตืบหน้าเสนาชั่ว จนเขาล่วงลงไปตายคาที่ด้านล่างนั่นเอง ในตอนจบอหลิงหลิงได้เข้ามาเปิดใจกับกรเหมาว่านางได้ทำใจซะแล้วว่าตอนนี้เธอมีรักใหม่ นั่นก็คือฮ่องเต้ที่แอบมองข้าตาไม่กระพริบตั้งแต่เข้าวังมา ไม่นานนักการจัดงานแต่งของทั้งสองฝ่ายก็เริ่มขึ้น โดยไม่รู้ว่าคราวนี้ได้มีภัยร้ายครั้งใหม่เข้ามาถึงหน้าวัง เมื่อพวกเขาได้รับจดหมายคำท้าจากชาวเผ่าผู้ไม่ทราบที่มา เขียนจดหมายท้าด่วนมาว่ามาแข่งบาส NBA กับข้าเธอได้โปรดหา ว่าแต่บาสมันคืออะไรวะ จอบอจูบโอ้ย หัวจะปวด แต่ก็เชื่อว่าทุกคนจะได้รับความสนุกสนานและความฮาจากการสปอยนะครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้กันได้ที่ด้านล่างกันเนอะโอ้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์จับไข่และตีกระดิ่งดิ้งดองกันด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีจ้า
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.